ตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่เคยมีประเด็นกับคุณในอดีต กับคนที่เขาไปเลือกเป็นยังไงบ้าง เรามาแอบส่องเขาดูกันหน่อยนะคะสามใบนี้ที่ออกมานะ พระนางสุพรรณมัจฉาค่ะไพ่สัจธรรม แล้วก็หนุมานกับนางเบญจกาย ถามว่าความสัมพันธ์ของคนที่เคยมีประเด็นกับคุณในอดีต กับคนที่เขาไปเลือกตอนนี้ที่ไม่ใช่คุณมันเป็นยังไง เนี่ย พระนางสุพรรณมัจฉาคือมันก็เป็นลักษณะที่ว่าคนสองคนที่อยู่ปฏิบัติกันดีอยู่นะ ทิศทางของพวกเขาอะแต่คุณจะเห็นไหมว่ามันจะเป็นแค่คนใดคนหนึ่งปฏิบัติอีกคนคนหนึ่งฝ่ายเดียวอีกคนหนึ่งเลิศเชิดสวยไปเลย ในลักษณะอย่างนั้นเอาแต่ใจตัวเองไปเลย เพราะฉะนั้นอีกคนก็จะตะบันตั้งหน้าตั้งตาดูแล เอาอกเอาใจอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ฝ่ายเดียว อีกคนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองในลักษณะอย่างนั้น ทีนี้ความเป็นอยู่ของคนทั้งสองคนกับทิศทางที่เขาไปเลือกอ่ะ มันเป็นการไปเพื่อหวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะ หวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเขาไม่อยู่กันหรอกคู่นี้นะคะ มันไม่ได้อยู่กันด้วยความรัก แต่มันหวังอะไรอย่างหนึ่ง คนใดคนหนึ่งหวังผลประโยชน์จากใครอีกคนหนึ่งในลักษณะแบบนั้น ฉะนั้นทิศทางความสุขของคนคู่นี้บอกตรงๆว่าไม่มีเลย อยู่กันด้วยหน้าที่ อยู่กันด้วยหวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน พลาดไม่ได้ใครหันหลังแปลว่าถูกแทงข้างหลังประมาณแบบนั้น เลยต้องอยู่กันในลักษณะอย่างเงี้ยเป็นวิบากกรรมผูกกันไปไพ่สัจธรรมจึงเกิดขึ้นไงว่าไม่มีความสุขเลยค่ะ